วันนี้อยู่ใน map โฟร์ king ครับผม ก็ไม่มีอะไรมากก็อยากเล่นนะฮะ แล้วนี่คือคนที่ เอ เอฟ เค นะครับผม มา เอ เอฟ เค นั่งเฉย ส่วนกู มาซัดเล่น ผมเนี่ยมาซัดไอไอพวก บุรณพลว่ะ เว้ย ไม่เขามึงเจ๋งเหรออยากอยากอันนี้ฝั่งพวก เดียวนี้ ได้ข่าว เห็นได้ข่าวว่าไอ้กระหนกแม่งเจ๋ง เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระหนกก็กูปะวะเดี๋ยวเราก็ขับเอื้อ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 เอ็กกูวิ่งเลย ไป เราเดินไปก็ได้วะเอื้อ พ่อม เอารถกระบะเนี่ยมาขับดิ มึงขับมึงขับ แม่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะว่าเอาอีกแล้ว เอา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  เอา อุ้ย เฮ้ย บุรณพลมาบุกที่นี่เลยว่ะ มาดิวะคิดว่ากูกลัวเหรอ ไอ้เหี้ย มาดิไอ้ควายเอื้อ เอื้อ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  นั่นไงล่ะ กูบอกแล้ว กระหนกเรามันของแท้ ซึ่งแมปนี้มันก็ไม่มีใครเล่นแล้วนะ มีแค่สี่คนเองก็คือผมแล้วก็อีกสี่คนนี้ใครไม่รู้ ก็เป็นคนอื่นแหละนี่ กลัวกระหนกบุญ กลัวกระหนก อย่าคิดว่าเจ๋งถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ตึงมากาด อย่าคิดว่าเจ๋งถ้าไม่ได้ตึงก่อน อย่าคิดว่าเจ๋งนะถ้าไม่ได้ตึงมาก่อน วาย <laughs> อะไร แล้วกูฟันให้หมดเลย เฮ้ยเทคโนโลยีประชาชน มันเปลี่ยนจากบุรณพลกลายเป็นเทคโนโลยีประชาชนเลยว่ะ เดี๋ยวเตรียมพร้อมบุกใส่เลย กลัวหิวมานานแล้ว อะไรวะ เฮ้ยเพื่อนออกมา กลัวมีสามคน มีมีท่าแอคด้วยนะ ท่าที่ผมว่าลืมท่าแอคที่สุดคือเยอะคือท่านี้ก็คือเป็นท่ายืนแอค นะท่ายืนแอคนี่ยืนแอคจริง นี่ก็ก็ นี่เว้ย นี่แล้วก็ นี่ต้องเอาหัวชนกำแพงแล้วก็แบบ นี่ ถ้ายืนแอค ถ้ายืนแอคเอาแอคไว้ก่อน โอเคไป เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูต้องไปซัด เฮ้ยเทคโนโลยีประชาชนแม่งมันหายไปไหนวะ กูแบบ อืมกูอยากใส่เดี่ยวมันแล้วว่ะ โอ้โหตรงนู้นเองเทคโนโลยีประชาชนน่ะ เฮ้ย ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ประมาณเอ่อประมาณพันหนึ่งนะเอ๊ะ เท่าไหร่เนี่ยเออผมมีพันหนึ่งละ เดี๋ยวผมกะว่าผมจะซื้อปืนแล้วซื้อปืน เออมาแทงเลย นี่ โอ้ยใจเย็นพี่เฮ้ยอันนี้มีอะไรอ่ะ เอ้ยมีมีดนี่ผมเคยเห็นนะ สี่พัน โอ้ยมาจะได้สุดสี มีกันสี่มีกันสี่มีห้าคนแล้วตอนนี้ กนก กนกเว้ย มาต้อง นี่ผม เอามันนี่ก่อน ตัวกูปีศาจตรอกจันเทพบุตรคอจีนอะไรวะ ที่ผมจำได้มันจะเป็นมีดเลยนะ มีดนี่มีดไดยามีดไดยาก็ มีดไดยาเลย นี่มีดนี้เลยที่ผมเคยเห็นเขาเล่น ที่ผมเคยเห็นเขาฟันกันอะ ไอ้นี่คือสปาร์ตาวางสปาร์ตาลง ถ้าไม่อยากแดกบาริสต้ากูสปาร์ตาคือนี้เว้ย ขับรถ เอ้ยยืนแอคไว้ก่อนขอยืนแอคหน่อยขอยืนแอคหน่อย ขอยืนแอคแบบ แบบยืนแอคแบบนี้เลย นี่ยืนแอคยืนแอค เออนี่ยืนแอค อืม พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เฮ้ย จริง เพื่อนอีกคนหนึ่งหายไปไหนวะเนี่ย ไม่เห็นหัวมันเลย มันมีมันมีมันมีสามมันมีทั้งหมดหนึ่งสอง สี่ห้าหกเจ็ดมันมีหกอาชีพนะก็คือหนึ่ง มันมีหกคลาสนะก็คือกนกอาชีวะหนึ่งช่างกลบุรณะเอ้ยช่างกล บุรณพลสอง ข้าราชการสาม อิน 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 อาชีวศึกษา อินทรอาชีวศึกษา สี่ เด็กบ้าน ห้า เทคโนโลยีประชาชน หก ส่วน ประชาชนนี่ น่าจะเกี่ยวแหละ อ่ะ เกี่ยวเกี่ยวก็ได้ เจ็ด เฮ้ย ไม่มีใครมาสู้เลยว่ะ อยากแลกตีน อยากแลกตีน หิวตีนว่ะ ไปดีกว่าเว้ย เพราะว่าทำไมถึงเดินไปทำไมถึงรู้ไหมทำไมถึงผมเดินไป ที่เทคโนโลยีประชาชน รู้ไหม เพราะว่าถ้าผมใช้รถขับไปอ่ะ เขาบอกเลยไม่ถึง เพราะว่ารถมันบั๊กเว้ย รถมันบั๊กแล้วตอนนี้มีกี่คนวะหนึ่งสองสามหนึ่งแค่สามคน ฮะสามคน A A X อืม อ๋อชุบจริง อยากแดกส้มตีน ผมต้องรีบวิ่ง มาหาเทคโนโลยีประชาชนดีกว่า มาแลกกันตีนต่อตีนแลกกันหมัดต่อหมัด ก็ได้เสียงใครง้างมีดวะ โอ้กูจะโดน ถึงแล้วสถานที่ของเทคโนโลยีประชาชน เสียงเหี้ยอะไรวะ มา กูพร้อมฟันเหมือนกันวะ ห้าวใครไม่ห้าว มาห้าวกับ มา เอ้ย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  เอ้ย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  เอ้ย มา เขตโรงเรียนเรื่องความเร็วความโกง ปืนอีโบ อันนี้ปืน อันนี้เป็นปืนแบบ แบบปืนทุกคนจำปืนนั้นได้ไหมเอื้อ เหมือนปืนลูกเหมือนปืนอ่าน อ่าให้ทุกคนนึกถึงปืนที่ตำรวจใช้อ่ะ ปืนพกอ่ะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบเหมือนปืนแก๊ปหรือเปล่า มา กูอยากฟัดกันต่อฟัดได้ มากูมีสปาร์ตาเว้ย โด มันมีสองคนเลยวะ เอาเลยวะ เฉย มาดิ อือ เอื้อเอื้ออ่ะ วะไม่ไหวเนี่ย อี เอื้อ อ่ะ ไม่ไหวไม่ไหว อือ ต้องฟันฟันเอื้อเอื้อเอื้อ โถ่ ได้ กูอย่างนี้ใช่ไหม เออ กูจะใช้มีด กูไม่ได้ใช้มีด แต่เขาจะแต่กูจะใช้สปาร์ตาฟาดหัวแม่มึง บาต้ากูเตรียมไว้ก่อนเลย บาต้าเว้ย มา เอารถตู้ ขับปุ๊บ ปุ๊บ เห็นไหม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  เย้โตโยต้าว่ะ กูบอกแล้วบั๊ก อาจจะไม่เห็นนะฮะ มันทำอะไรคนเดียววะ มันทำอะไรคนเดียววะ ไอ้เหี้ยมาเลยเฮีย มึงมาเลย มึงอยากคิดว่ากูไม่ได้เจ๋งนะไอ้ควาย หืมหืมหืมไอ้สัสไอ้ไอ้เหี้ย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  ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มานี่ มามา มามา น้ำเป๊ปซี่ซะด้วย ขอเป๊ปซี่ครับ อืมเป๊ปซี่ โอ้ย น้ำเป๊ปซี่ ชื่นใจ กว่าไป ทำอะไรคนเดียว มาทำอะไรคนเดียวก็โดนอยู่วะ ฟันฟันเลยเว้ย เดี๋ยวผมไปเล่นวัยหนุ่มแน่ๆ เพราะว่าวัยหนุ่มก็ดังวัยวัยหนุ่ม วัยหนุ่มสองห้าสี่สี่ไอ้สัส คันใช่ไหม อู้เจ็บแขน ยังไม่ผ่านสะพานเลยนะใกล้ถึงสะพานแล้วนะ ตอนนี้ใกล้ถึงสะพานละ เหลืออีกสามเหลืออีกสามพันกิโลเมตรใกล้ถึง สะพาน ครบหนึ่งพันแล้ว พันเมตรครบ อ๋อเมื่อกี้ผ่านสะพานแล้วนี่หว่า กูยังแค้นใจ กูยังแค้นใจอยู่เลย มึงมึงนะมึง ฮะ ไอ้กันหนกไอ้ไอ้อินเลย ไม่ใช่ ช่างกลบูรณพลไม่ใช่เทคโนโลยีประชาชน อืมกันต่อ มาต่อยด้วยมัดนี่แหละไอ้เฮ้ เฮ้ยมันมีมีดนี่หวะ เฮ้ยเย้ อืม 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 โอ้ รู้สึกว่าเจ็บแบบ เย้ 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 เออ โถ่เว้ย ชี้แพ้จนได้ ได้ฉันอยากไม่ไว้อะไรแกไม่ ฉันว่า มาไว้อะไรพวกนายแน่พวกเหี้ยเอ้ย นี่ครับมันก็มีบั๊กเหมือนกันครับบั๊กช็อป นี่ บั๊กเสื้อครับบั๊กเสื้อ ช็อปปกติ อันนี้ ช็อปปกติส่วน ไม่ได้ครับ ขอใช้ไม่เลย นี่สปาร์ต้า ถอดช็อป กูเป็นไม่เป็นนะ ชอบบอช็อป รู้ไหมรู้ไหมทำไม ผมเออใส่ใส่ช็อปไม่ได้เฉยไม่รู้เป็นที่อะไรเลย ดูดิปึ๊บเข้ามาปุ๊บใส่ช็อป มันใส่ไม่ได้วะ งงนะผมงงผมเป็นหนูงง ใส่ช็อปไม่ได้เว้ย นี่ เชียร์รถตู้มาเลยวะ งานนี้สนุกอีกแล้วแน่ นี่ล่ะ โถให้มาแค่คนเดียวเว้ย นึกว่าจะมาหลายคน นั่งพัก นั่งสมาธิดีกว่า มันต้องยืนแอคตรงนี้เว้ยแล้วก็ เนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย ปึ๊บปึ๊บ เนี่ย ยืนล้วงกระเป๋า คุณฮะ ยืนล้วงกระเป๋าจริงเหรอวะ ท่านแบบเนี้ยแอคอะดีกว่าเยอะ อย่ายืนอย่ายืนล้วงกระเป๋าเลย เขาบอกมันไม่ดี ผมยืนรอไอ้พวกกระจอก ตอนนี้ผมยืนรอไอ้พวกกระจอกมาให้ ก็เดี๋ยวสำหรับที่นี้เราจะไปก่อนนะบ๊ายบาย